สวัสดีครับ ผมซินแสคริสนะครับ ผมทำหน้าที่เปิดกรรมนะครับ โดยที่จะสแกนกรรมของคน โดยอาศัยวิชาคือฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยก็คือการจัดบ้านสถานที่ทำงาน โรงงานเพื่อให้เกิดพลังงาน นะครับ เพื่อสร้างความเฮงให้กับอาชีพและคนที่อยู่บ้านนะครับ อีกอันที่ทำก็คือการสแกนกรรมจากดวงนั่นคือการดูดวงชะตาคนนั่นเอง เพราะทุกๆคนเนี่ยในพื้นดวงมีจังหวะชีวิตที่เราเรียกว่าปีจรแต่ละปีที่มากระทบกับดวงเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาเป็นจุดที่ ทำให้เราสามารถรู้จังหวะชีวิตว่าเราควรจะเดินหน้า หยุดนิ่งหรือถอยหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำหน้าที่สแกนกรรมในเรื่องของดวงชะตา อีกอันก็คือ เป็นเรื่องของพลังตัวเลขหรือเลขมงคลที่ เป็นศาสตร์ที่หลายคน ใช้ในการจัดเบอร์มือถือ นะครับ วันนี้ผมจะสัมภาษณ์กับท่านหนึ่งที่ผมเคยจัดเบอร์ให้เป็นเบอร์มือถือนะครับ การจัดเบอร์มือถือเนี่ยผมเรียนนิดนึงครับว่า มีหลายคน หลายวิชาที่มีการจัดเบอร์เลขมงคล นะครับ และมักจะใช้เลขที่เป็นคู่ที่ดี เช่น เลขคู่มิตร เลขคู่สมพล หรือ เลขคู่ธาตุนะครับ โดยที่จะไม่ใช้เลขคู่ศัตรู นะครับ แต่การจัดเบอร์มงคล ที่ใช้วิชาชั้นสูง นอกจากจะใช้เลขคู่มิตร เลขคู่สมพลแล้วนะครับ ยังต้องใช้ดวงชะตาของผู้ใช้ เอามาบวกกันด้วยนะครับ ถึงจะทรงพลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านจัดเบอร์มงคล เอ๊ะทำไมไม่ปัง ก็เพราะเบอร์นั้นไม่ได้ส่งเสริมกับเบอร์มงคล ของดวงชะตานั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นมันเข้าโจทย์ตรงที่ว่าเลขดีต้องเหมาะกับใครต่างหาก เหมาะกับอาชีพใดต่างหากนะครับ วันนี้ผมเชิญน้องที่เราจัดเบอร์ให้นะครับ น้องจ๋านะครับ ครับสวัสดีครับ น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องจ๋าเนี่ยเป็นคนที่ผมจัดเบอร์มงคล ปัจจุบันน้องจ๋าทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ
ครับ อยู่ที่ไหนครับ ชื่อร้านชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อร้านเดอปังค่ะเดอปังคาเฟ่แอนด์บิสโทรอยู่ที่โพธารามราชบุรีค่ะ
โอเค นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะประกอบอาชีพทางด้านอาหารเป็นหลัก นะครับ แล้วก็เราได้เจอกันแล้วก็จัดเบอร์ให้จำได้ไหม อาจารย์จัดให้กี่ปีแล้ว
จำได้ อาจารย์จัดให้ตั้งแต่ปี60 59หรือ60ประมาณ
นะครับ
ประมาณ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เจอกันและได้คุยกันมานานแล้วนะครับ ผมจัดเบอร์ให้น้องตั้งแต่ปี 5960 โดยที่ผมขอดวงชะตาของน้องเข้ามาดูนะครับ น้องจ๋าเป็นคนที่เกิดวันเสาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยพื้นดวงก่อนนะครับ ของคนเกิดวันเสาร์จะเป็นคนที่ทำงานอดทน นะครับ มีความขยัน นะครับ แต่ความสำเร็จของคนเกิดวันเสาร์ต้องใช้เวลากว่าจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นต้องอดทนรอคอยในสิ่งที่จะได้ผลธุรกิจมานะครับ อีกอันก็คือคนวันเสาร์ดีมีข้อดีนะครับ ตรงที่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความละเอียดละออในงานที่เขาชอบหรือสนใจมาก นะครับ แต่ว่าในพื้นดวงของน้องจ๋าเนี่ยบอกเลยนะครับว่า แกเสียในเรื่องของคำพูด นะครับ การสื่อสาร นั่นเป็นพื้นดวงที่เราต้องปรับนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยใช้ตัวเลขมงคลก่อนเนี่ยมาจัดให้ นะครับเพื่อปรับให้น้องจ๋า ดีขึ้นในเรื่องของคำพูดนะครับถามนิดนึงครับนอกจากขาย ทำร้านเบเกอรี่เองแล้วเนี่ยมีสอนทำอาหารอะไรยังไงอีกไหมครับ
ค่ะก็คือที่ร้านก็จะสอนทำเปิดคลาสสอนทำเบเกอรี่อ่า
นะครับนะไม่ธรรมดานะครับเปิดคลาสสอน
<laughs> ค่ะ
เบเกอรี่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาและแน่นอนครับการเป็นอาจารย์ใช้ วาจาในการสอนทำเบเกอรี่จะต้องเป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือ นะครับหรืออีกภาพหนึ่งก็คือต้องเป็นที่ปรึกษาคนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจัดเบอร์ที่ปรึกษาให้น้องจ๋านะครับ
อืม
เปลี่ยนจากพื้นดวงที่คำพูดพูดจาแล้วอาจจะ ไม่ค่อยน่าเชื่อถือหรือการสื่อสารอาจมีปัญหาได้กลายไปว่าวาจาเป็นเงินเป็นทองครับ นะครับนั่นก็คือวาจาเป็นทรัพย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับสิ่งที่น้องจ๋าทำนอกจากเป็นคนที่ขายอาหารแล้ว ขายขนมแล้วเนี่ยยังจะต้องเป็นที่ปรึกษาของคนได้ทั่วไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำให้น้องเขาก็คือหนึ่ง จัดเบอร์มงคลเรื่องการขายขนมครับ นะครับสอง จัดเบอร์ปิดท้ายนะครับบ่อทรัพย์